ความพิเศษของการสมัคร Columbia ที่ต่างจาก Top U อื่นๆ ส่วนหนึ่งก็คือ Columbia มันเป็น rolling
ตอนนั้นทำไมน้องกายไป Columbia ล่ะพี่เชื่อว่าน่าจะสมัครหลายที่เออ
<laughs> กายชอบโรงเรียนที่มันคลาส ค่อนข้างใหญ่ ความที่โรงเรียนใหญ่มันมีสเกลที่จะทำให้มีคอร์สที่เขาจะ offer ให้เราอะค่อนข้างเยอะ
อืม สวัสดีครับน้องๆมาพบกันนะฮะกับรายการ Top U Talk นะฮะโดย Mission To Top U นะครับก็อยู่กับพี่เมฆเช่นเคยนะฮะแล้วก็เช่นเดียวกันเราก็ไม่ได้มาคนเดียวเช่นเคยนะฮะเราวันนี้เรามากับน้องกายนะฮะ Associate Partner ของ Mission To Top U นะครับเดี๋ยวเผื่อน้องๆคนไหนอาจจะยังไม่รู้จัก น้องกายนะเดี๋ยวแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
ได้เลยครับพี่เมฆครับ ก็พี่กายนะครับ จบ วิศวะจุฬาตอนปริญญาตรีนะครับ แล้วก็ ไปต่อ MBA ที่ Columbia มาเมื่อปี
อืม
2020-2021 ครับ
อืมโอเคกายจะเป็น Columbia วันวายเนอะ ใช่ไหมเขาเรียก
ใช่ครับ
J Term
เรียก J-Term
มันจะมีอะไรบ้างนะ
มันก็จะมี 2 อัน MBA ที่
อืม
Columbia นะครับ อันที่เป็น Columbia Fall Term แล้วกัน
อืม
มันก็คือ 2 ปีเหมือนที่อื่นๆนะครับก็จะเริ่มเรียนตอน
ครับ อือหือ
เดือน 8 เดือน 9นะครับ แล้วก็ใช้เวลา
อืม
2 ปีเต็มมี internship ระหว่างกลางเหมือนทุกๆคอร์สนะแล้วก็อันที่พิเศษขึ้นมาที่ต่างจากโรงเรียนอื่นหน่อยนึงก็คือJ
อืม
term ที่กายไปเรียนมานะครับ
ครับ
มันก็จะเป็นการ เริ่มเรียนตอนมกรานี่แหละตามชื่อเลย J term
อืม
แล้วก็จะใช้เวลาเรียนทั้งหมด 1 ปีครึ่ง
อือหือ
ก็จะจบเร็วหน่อย สิ่งที่มันทำให้เร็วขึ้นก็คือคอร์สนี้ไม่มี internship
ครับ
ระหว่างคอร์สครับ
อืมอืมโอเคตอนนั้นน้องกายทำไมเลือกไป J Term
J term
เออ
ก็ กาย เอาทุนของ
อ่า
ธนาคารกรุงไทยไป
ครับ
ครับ แล้วก็กายมี เรียนปริญญาโทfinance มาแล้วด้วยใบหนึ่ง
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเรามี goal ค่อนข้างชัดเจนแหละว่าเราอยากไปแบบเติม skill ส่วนไหนแล้วก็เนื่องจากพอไปเป็นทุนแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่ได้ต้องการ
อือหือ
internship
อืม
สำหรับการต่อยอดใน career goal ของเรา ก็เลยเลือกที่จะไปเรียนJ term ที่มันแบบดีไซน์มาสำหรับนักเรียนทุนตรงนี้อยู่แล้วที่ไม่ต้องการ internship
อื
ครับ
มโอเคเอ๊ะน้องกายจบ undergrad คณะอะไร
วิศวะจุฬาครับ
วิศวะจุฬาเนอะแล้วเราไปปอโทก็คือเรียนสายไหนตอน master อะ
ตอนเรียน master ไปเรียนfinance ที่อังกฤษมาก่อนหนึ่งใบใช่
อืม โอเคตอนไปเรียน MBA รู้สึกว่า คลาสมันซ้ำซ้อนไหมกับ Master Degree เพราะว่าหลายคนที่ต้องถามเพราะหลายคนอ่ะเขาก็จะมาถามพี่เมฆกับทีมงานอยู่บ่อยๆเนอะว่าแบบกลัวไปเรียนแล้วมันซ้ำเออ
มันก็มีบางส่วนที่ซ้ำเหมือนกัน
อืม
structure ของ MBA มันก็จะมีส่วนแรกแหละ ช่วงแบบเทอมแรกหรือปีแรก
ครับ
ที่มันจะมี core course
อือหือ
แต่มันก็จะมีความหลากหลายนะก็แบบ management strategy marketing finance accounting อะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะมีบางส่วนที่ซ้ำ แต่ข้อดีของ Columbia เนี่ยก็คือถ้าวิชาไหนที่เราเคยเรียนมาแล้ว หรือรู้ว่ารู้สึกว่ารู้เรื่องอยู่แล้ว
อืม
เราก็สอบขอ waive วิชานั้นไป แล้วก็เอาเวลาไปเรียน elective ที่เราอยากเลือกเรียนอย่างอื่น อยากเติมความรู้ส่วนไหนเพิ่มเข้าไป
อืม อืม
ก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นออพอมันมีความซ้ำบางอย่างเนี่ยเราก็จะมีทางเลือกแหละว่าเออเรารู้เรื่องนี้แล้วเราไม่อยากเรียนเราก็ไปสอบ waive วิชานั้นๆได้
อืมอืม
หลาย ๆโรงเรียนก็ allow ให้ทำแบบนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
เออมันก็เหมือนมีแบบทางออกให้ แก้ปัญหาเพื่อไม่ให้เราต้องเสียเวลาไปเรียนแบบสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเนาะ
อืม อืม
แต่ว่า ถ้าถามว่าในมุมอื่นๆ ทางเลือกของ MBA มันมีมากกว่า Master ไหม ก็ต้องบอกว่าใช่ มันก็มีความหลากหลายเนาะแบบคอร์สที่เป็นที่นิยมเดี๋ยวนี้ก็มีแบบคอร์ส tech
อืม
คอร์ส Analytics อะไรเงี้ยที่แบบเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานในปัจจุบันเนาะ
ครับ อืม
ก็มีทางเลือกเยอะกว่าไกว่า
อ่า โอเคตอนนั้นทำไมน้องกายไป Columbia ล่ะพี่เชื่อว่าน่าจะสมัครหลายที่เออ
<laughs> ก็เอาจริงๆก็คือแบบ เราก็เริ่มจากการอยากไป Top U ก่อนนะ
ครับ
ไม่ว่ากาง ranking ออกมาก่อนเลย
เออ
เออว่าแบบอ่ะ Top U มันมีที่ไหนบ้างเออแต่ว่านอกเหนือจาก
อืม
ranking แล้วเนี่ย
อือหือ
มันก็มองในมุมอื่นเข้าไปด้วยนะอย่างที่เกริ่นไปคร่าวๆแล้วว่าแบบเออคอร์สอย่าง Columbia J-Term มันก็เหมือนแบบ เรียนไม่ต้องยาวมากลดเวลา internship เราก็ รีบไปรีบกลับได้ตอบโจทย์ของเราในเรื่องระยะเวลานะครับในส่วนที่2ที่เพิ่มขึ้นไปก็จะเป็นเรื่อง
ครับ อืม
กายอ่ะส่วนตัวเองชอบอยู่ในเมือง
อ๋อโอเค
อ่ะก็จะเลือกพยายามดู City School ก่อนก็ไป research เออมีโรงเรียนอะไรบ้างก็มีแบบแบ่งเป็นแบบ
อ่าอ่า
Urban School กับ โรงเรียนที่เป็นเหมือนแบบ College Town หน่อยเนาะ
ครับ
ครับก็จะพยายามเอียงเอียงไปทาง City School เป็นเรื่องที่2อ่ะ
อืม
เรื่องที่3ก็จะเป็นเรื่อง class size
อือหือ
เออกายชอบโรงเรียนที่มันคลาส ค่อนข้างใหญ่
อ่า
อ่า มันเนื่องจาก2อย่างครับอันแรกก็คือรู้สึกว่าแบบเออเราจะได้เจอคนหลากหลายเนอะแบบเออคนมันเยอะมาจากที่นู่นที่นี่ได้แบบเรียนรู้
อืมอืม
culture ที่มันต่างกันออกไป
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือความที่โรงเรียนใหญ่มันมีสเกลที่จะทำให้มีคอร์สที่เขาจะ offer ให้เราอะค่อนข้างเยอะที่จะเลือกได้
อืม อืม
เออใช่ก็เลยเนี่ยด้วยเหตุผลประมาณนี้ก็เลยแบบเออ Columbia ก็ตอบโจทย์ check box ในทุกๆข้อก็เลยตัดสินใจว่าแบบเออเป็นทางเลือกที่น่าจะเหมาะสมกับเรา
อื ม โอเค ที่ไหนมีแบบเป็นโรงเรียนในเมืองอีกมั่งที่น้องกาย shortlist มาเผื่อน้องๆคนอื่นสนใจเนาะ
ถ้าสมมุติว่าสำหรับ US เอง
ครับ
ก็จะมี ในบอสตันเนาะ
อ่าอ่า
ก็จะมี Harvard MIT
อ่าฮะ
นะครับฝั่งอันนั้นก็จะเป็นฝั่ง East Coast นิวยอร์กก็ Columbia NYU
อ่าโอเค
ถ้าสำหรับฝั่ง West Coast ของ US ก็จะมี
อืม
Stanford Berkeley
อืม
UCLA
อ่าฮะ
ที่อยู่ในเมืองหน่อย
อ่า
ครับ
โอเค
คร่าว
อันนี้น้องๆลองดูมี USC อีกที่พี่แถมให้นะ USC ก็ดีนะฮะ
ๆจริงๆมี USC ด้วยครับ
ซึ่งหลายๆที่ที่พูดมาตรงเนี้ยก็คือ2ปี เยอะมาก
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น2 ปี
ส่วนใหญ่2 ปีหมดเลยมี Columbia อันนี้เนาะ
อืม
ที่เป็นปีครึ่งถูกไหมปีครึ่งแล้วก็มี
ครับ
NYU Tech
อืม
อันนั้นปีเดียว นะฮะ อืม
ครับ
โอเคตอนเราสมัครเนี่ย Columbia เนี่ยพี่ว่าความพิเศษอีกอันหนึ่งของ อ่า Columbia แบบ J term เนาะ ก็คือมัน สมัครเร็วถูกป่ะ
อืม
มันจะสมัครเร็วกว่าปกติไหม
ก็สมัครเร็วกว่าปกติ นิดนึงเหมือนกันเพราะว่าก็เริ่มเรียนเร็วใช่ไหมครับก็เราก็ต้องเผื่อเวลาแบบทำวีซ่าหาที่พักอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
อืม อ่าฮะ อืมอืม
ก็ความพิเศษของการสมัคร Columbia ที่ต่างจาก Top U อื่นๆส่วนหนึ่งก็คือ Columbia มันเป็น rolling
อืม
rolling แปลว่าอะไรแปลว่าคนที่สมัครก่อนเขาก็จะพิจารณาก่อนเลยเรียกสัมภาษณ์ก่อนแล้วก็ดูแอปพลิเคชันถ้าได้
อืม
offer ก็จะได้ เร็วเลยไม่ได้ต้องรอแบบให้มันเป็นรอบๆเหมือนมหาลัยอื่นมหาลัยอื่นก็อาจจะต้องมี cut off ว่ารอบหนึ่ง
อืม
deadline เมื่อไหร่รอบ2 deadline เมื่อไหร่แล้วเขาก็จะพิจารณาพร้อมกันทั้ง batch
ครับ
แต่พอมันเป็น rolling อะครับ คนที่ยื่นก่อนก็อาจจะได้เปรียบนิดนึงละกันเพราะว่าเออเหมือนเขาก็จะได้เห็นโปรไฟล์เราก่อน
อืม อืม
ถ้าเราตอบโจทย์ เขาก็จะสามารถรับเราได้เลยแต่ถ้าคนมาทีหลังโปรไฟล์มันไปแบบชนกับคนแรก
โอเค อืม
เขาอยากสร้างคลาสที่มัน diversity เนาะ
อือหือ
คนที่มาทีหลังก็อาจจะ ถึงแม้โปรไฟล์จะ ถึงแหละ match แหละแต่ว่าเขารับคนอื่นไปก่อนแล้วมันก็อาจจะทำให้โดน
อ่า
reject ด้วยเหตุผลที่มาช้าไปก็อาจจะเป็นไปได้
อ๋ออ่าโอเค
ครับซึ่งสำหรับ J term deadline มันก็จะอยู่ประมาณช่วงปลายเดือน September ครับ
ครับอืมเนาะแต่เราก็ต้องไม่รอ deadline ถูกไหม
ใช่เพราะว่า
ถ้าอยากจะ competitive มากสุดก็คือ รีบสมัคร
พอเปิด
อ่า
ให้เริ่มสมัครปุ๊บก็ถ้าเราพร้อม
อืม
ยิ่งเร็วยิ่งดี
อ่าโอเคซึ่งมันเตรียมได้ก่อนนะน้องถูกไหมหมายถึงว่าแอปพลิเคชัน
ครับ
Portal จริงๆมันอาจจะเปิดเดือน July ถูกป่ะแต่จริงๆเราอาจจะไปเอา
อืม
ของปีที่แล้วอ่ะมาทำก่อน
ใช
เนอะถูกไหมเราอย่าไปรอมันเปิดแล้วค่อยทำ
่ คือ core application หลายๆ
นะฮะ
อย่างอ่ะ
อืม
มันก็ สามารถเตรียมไว้ล่วงหน้าได้แบบ
อืม
ทุกที่ต้อง submit resume อยู่แล้ว
ครับ
career goal ก็ต้องคิดเอาไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นหลายๆ
อืม
อย่างเราก็จะเตรียมไว้ล่วงหน้าได้ก่อน
อืมโอเค อย่างนั้นแปลว่าอันนี้น้องกายก็คือสมัคร เรียกว่าเร็วสุดเลยถูกป่ะ
ค่อนข้างเร็วก็แบบเปิดมาแป๊บหนึ่งก็
อ่า
สมัครแหละ
อ๋อโอเค
อืม ครับ
แล้วก็ จากวันที่ยื่นไปปุ๊บใช่ป่ะจนถึงวันที่ประกาศผลอย่างเงี้ยนานไหมจำได้ไหม
Lead time ของตรงนี้เหรอกาย
อืม
สำหรับกายเองกายคิดว่าประมาณ 2 เดือน
อืมโอเค
คร่าวๆแต่พอของกายอย่างที่บอกก็สมัครเร็วหน่อยฉะนั้นแอปพลิเคชันตอนนั้นมันจะไม่เยอะมากมันก็จะยิ่งเร็วเข้าไปอีก
ครับ อ่าฮะ อ่าอ่า
แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่สมัครช่วงที่มันแบบ คนเริ่มสมัครเยอะแล้วสมมุติ September อย่างเงี้ย
อืม
lead time มันอาจจะยาวกว่า
อ๋ออ่าฮะอย่างนั้นแปลว่าวันที่เรา
อีกนิดนึงเหมือนกันครับ
ได้รับผลของ Columbia แล้วเงี้ย
อืม
เราสมัครที่อื่นมายัง
เรากำลังเตรียมลาวันอยู่
กำลังเตรียม
เตรียมลาวัน
แล้วก็เลยไม่ยื่นเลย
ใช่ใช่
อ๋อโอเค <laughs> โอเคนี่คือข้อดีนะฮะของ Columbia นะฮะ
<laughs> ใช่ครับ
คือถ้าส่งเร็วติดเร็วก็ไม่ต้องทำแล้วนะฮะอยู่อื่นถ้าสมมุติที่นี่เป็น first choice
ใช่ใช่
เนอะ อันนี้เป็น rolling basis เนอะแต่คือถ้าเป็น Columbia J term เนี่ยจะไม่ได้มีเป็นเหมือนแบบ early action ถูกไหม
ไม่มีมีรอบเดียวครับ
อ่าโอเค early action จะมีสำหรับ fall term เนาะ
ใช่
อ่า โอเคได้เลย
ซึ่ง deadline ของ Early Decision ก็คือจะ
อืม
deadline พร้อมกับ J term
อืม
นี่แหละใช่ก็ช่วงปลายเดือน Sep โดยประมาณครับ
อืม อืมอืมโอเค ของเราคิดนานไหมว่าเออจะเอา fall term หรือ J term อะไรเงี้ยหรือว่าแบบมาแต่แรกแล้วเอานี้แหละ
ไม่นานไม่นานก็จริงๆก็พยายามดูคอร์สที่มันเป็นแบบ
อืม
ปีครึ่งหนึ่งปีไว้อยู่แล้วเพราะเหมือนอย่างที่บอกก็แบบกายจบมาใบหนึ่งแล้วก็
อืม อ่าฮะ
เอาทุนก็เลยกะว่าไม่ได้แบบเออกะว่าคงไม่ต้องใช้ internship หรือไม่ต้องเรียน2 ปีแล้วแหละ
อ่าอ่าอ่าโอเคได้เลยฮะ แล้วตัวตอนนั้นน้องกายสอบ IELTS ไหม
กายสอบกายสอบสอบไปเผื่อๆเหมือนกันครับ
เออ อ๋อ
แต่จริงๆก็ หลายๆที่ก็ waive ของกายจะ waive ได้เพราะกายเรียนโท ที่อังกฤษมาแล้วหนึ่งใบใช่ก็จะเข้า
อืมอืม
criteria หลายๆที่ที่ waive ได้แต่หลายๆที่ก็ยังต้องใช้อยู่เหมือนกัน
อืม ครับอ๋อก็เลยไปสอบไว้เนาะ
ครับ อืม ใช่
อ่าโอเค ก็ต้องเช็คแอปพลิเคชันของแต่ละมหาลัยนะฮะแต่อย่างปัจจุบันเนี้ยที่เราคุยกันอยู่ตอนเนี้ยนะเออก็คือ MIT อย่าง MIT อย่าง Columbia อย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องส่งอยู่แล้ว เนาะพวก IELTS TOEFL นะฮะแต่ยูอื่นๆยังต้องนะ ถ้าสมมติน้องไม่ได้จบอินเตอร์มา
อืม
นะฮะโอเค GMAT ต้องสูงไหมฮะ ราวัน
เออเป็นเรื่องที่พูดยากเหมือนกันเนาะเพราะว่าสุดท้ายอ่ะมันอยู่ที่โปรไฟล์ของน้องเหมือนกันคือเขาก็พยายามโรงเรียนอ่ะก็พยายามจะสร้าง
นั่นน่ะสิ อืม
diversity ใช่ไหมครับอยากมีโปรไฟล์ที่หลากหลายการที่เราจะ
อืม
stand out มันก็ต้องมีหลายๆเรื่องเนาะ
อืม
GMAT ก็อาจจะเป็นการแข่งขันอันหนึ่งที่ช่วยให้เราทำโดดเด่นขึ้นมาแต่ว่าถ้าโดยทั่วๆไปแล้วกันสำหรับคนไทยก็คิดว่ามองว่าก็น่าจะต้องมีสัก700
ครับ อืมมีคนถามว่า
อืม
recommender
อืม
อันนี้เดี๋ยวถาม recommender แต่จริงๆถามหลายคนละแต่อยากได้มุมมองของน้องกายด้วยว่า recommender บางคนก็จะบอกว่าเอ้ยต้องเป็นคนที่จบ Columbia ไหมเขาก็ต้องพยายามไปหาไขว่คว้า มาให้เขียนให้อะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆมันจำเป็นไหม
อืม ต้องบอกว่า คนที่จะเขียน letter of recommendation ให้เราอะ
อืม
ที่สำคัญที่สุดคือเขาต้องรู้จักเราดี
ครับ
ที่เขาทำงานกับเราจริงๆ
อืม
ที่เขาจะสามารถเขียน อธิบาย ว่าเราเก่งยังไง
อือหือ
เราต้องการ MBA ยังไงเพราะอะไร มากกว่าการที่คนเขียนจะเป็นอาลัม
อืม ครับ
ของโรงเรียนนั้นๆ
อืม
ถ้ามันได้ทั้งสองอย่างพร้อมกัน ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าหัวหน้าเรา
อืม
หรือคนที่รู้จักเราดีในการทำงานเขาไม่ได้จบ
ครับ
Columbia
อืม
กลายว่าไม่เป็นไรครับแต่ว่าอย่างน้อยๆอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเขาต้องเป็นคนได้ทำงานกับเราจริงๆและรู้ว่าการทำงานของเราและจุดแข็งของเราจุดอ่อนของเรามันเป็นยังไง
อืม อื
ครับ
มโอเคเยี่ยมเลยฮะวันนี้เดี๋ยวก่อนจากกันไปเนอะให้ น้องกายทิ้งท้ายฝากอะไรน้องๆตรงนี้เป็นกำลังใจให้สักนิดหนึ่ง
ได้ก็เข้าใจว่ามันเป็น
นะฮะ
process ที่ ยากลำบากในการกว่าจะแบบผ่านแต่ละ
อืม
step ไปได้ทั้งการสอบการสร้างโปรไฟล์ แล้วก็การมาต้องมาสมัครเรียนอีกแข่งขันกับคนจำนวนมาก ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจแล้วกัน
ครับ
ทำให้เต็มที่ถ้าเราตั้งใจเต็มที่คิดว่าทุกคนก็คงไปถึงจุดที่คาดหวัง
โอเควันนี้พี่เมฆพี่กายลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคราวหน้านะฮะสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ